Hi everyone วันนี้มันจะกินแคบหมู อยากกินแคบหมูเล่น <laughs> ห่อนี้ก็ 20 หยวนก็ประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100 บาทนะ ก็ถือว่าได้เยอะนะ แล้วก็น้ำพริกกินไปแล้วครึ่งปุก ปุกนี้ก็ประมาณ 35 หยวน ก็ถือว่าได้เยอะนะ หอมกระเทียมเจียวมาก เป็นไอ้น้ำพริกกากหมู แคบหมูเธอ คือได้เยอะมาก ถ้าอยากกินแคบหมู เธอดู ฟันแตก ส้มตำกับส้มตำนะ อร่อย ที่จีนอ่ะ ก็มีคนทำขายนะ ทำขาย อร่อย อีสาน แกขายหลายอย่าง มันมีแคบหมู มีน้ำพริก แล้วก็มีไส้กรอกอีสานนะ แล้วก็แหนมอะไรอย่างเงี้ย ขายหลายอย่างมาก ถ้าใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวติดข้างล่างไว้ให้นะ ใครอยู่ประเทศจีน WeChat มี เซิร์ช WeChat สั่งได้อยู่แล้ว อย่างกรอบ กรอบมาก อร่อยอะ <laughs> ตักไส้กรอกอีสาน เดี๋ยวขึ้นให้ เผื่ออยากสั่งซื้อ กินแคบหมู กินเล่นเลยอ่ะ อร่อย ไม่เค็มจนเกินไปนะ แล้วก็แบบกินกับส้มตำได้อ่ะ แล้วก็กินเสร็จแล้วแล้วก็ปิดซีลไว้ สูญญากาศไว้ ไม่งั้นมันจะไม่กรอบ แล้วก็ควรเปิดแล้วก็ควรกินให้หมดเร็วๆด้วยนะ แบบว่า อาจจะกินกับส้มตำกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ได้เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะเยอะนะ น้ำพริกก็ถือว่าได้เยอะ นี่ก็แบบ กินแต่ว่าหมูหายไปหมดแล้วสงสัยจะเหลือแบบกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละ ถ้าใครอยู่จีนแล้วอยากกินสั่งได้ เขาก็ส่งทั่วจีนแล้วใครอยู่จีน อร่อย แคบหมูแบบทำเองอร่อยนะ คือแคบหมูทำสดๆมันจะอร่อยไง แต่ถ้าเป็นแคบหมูที่แบบ เขาเรียกว่าไง ที่แบบเป็นสูญญากาศแคบหมูที่จีนก็มีนะ แต่จะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง เขาทำอันนี้อร่อยมากเลย มีแคบหมู มีหนังไก่ทอดอ่ะคือแบบใครอยากซื้อแบบไปกินแบบกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ย สั่งซื้อได้ นี่แหละมันรีวิวแคบหมูให้ดูแค่นี้เลย แคบหมูถุงละ100อ่ะ แคบหมูเนี่ยถุงละ100นะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไทยเท่าไหร่นะ อยากรู้ว่าที่ไทยหมูแพงแค่ไหน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าที่จีนมันก็แบบ ถามว่าแพงไหมก็แพงกว่าอยู่ที่ไทยอยู่แล้ว แต่ว่าค่าครองชีพที่นี่กับค่าครองชีพที่ไทยมันก็ต่างกันนะเธอโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อจะติดไว้ให้นะ WeChat ไปแล้วนะ บ๊ายบาย